สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณครูยอดอนงค์จงใจหาญกล้าหรือครูบุ๋มนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องประโยชน์ของแรงเสียดทานค่ะ แรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งมีทิศทางตรงกันข้ามกับวัตถุเคลื่อนที่เสมอนะคะ ประโยชน์ของแรงเสียดทานทำให้วัตถุต่างๆไม่ลื่น สามารถเคลื่อนไหวและควบคุมได้ การนำแรงเสียดทานมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีมากมายเลย เช่น พื้นรองเท้าขรุขระทำให้มีแรงเสียดทานมาก ดอกยางล้อรถเพื่อเพิ่มความเสียดทาน เพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน ระหว่างล้อรถกับถนนไม่ให้ลื่นนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เรานำยางมาทำด้ามจับ เพื่อให้จับได้กระชับไม่หลุดง่ายเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานค่ะแรงเสียดทานนะคะ เกิดขึ้นได้ทุกที่ที่มีการเคลื่อนที่นักเรียนจำไว้นะคะจากที่เราเรียนไปแล้วเรามาลองทำแบบทดสอบกันหน่อยนะคะ ว่านักเรียนจะมีความรู้มากขึ้นหรือเปล่านะคะคำสั่งก็คือเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ ข้อแรกใช้น้ำมันหล่อลื่น ข้อสอง ออกแบบวัตถุให้มีขนาดใหญ่ข้อสาม ทำพื้นให้ขรุขระ นักเรียนว่าข้อไหนเอ่ย ลองคิดสิคะคำตอบที่ถูกก็คือ ใช้น้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะคะ กับเครื่องยนต์ต่างๆ ทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้สะดวกนะคะ ข้อสอง ข้อใดเป็นประโยชน์ของแรงเสียดทานนะคะ ข้อแรก ช่วยให้เราเดินบนถนนได้ข้อสอง ช่วยให้ยางรถยนต์ยึดเกาะบนถนนได้ ข้อสาม ถูกทุกข้อ อ่า นักเรียนคิดสิคะ ข้อไหนเอ่ย ข้อที่ถูกก็คือ ถูกทุกข้อนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามเลยค่ะ เพราะเหตุใดพื้นรองเท้าจึงมีผิวขรุขระ ข้อแรก เพื่อป้องกันการลื่นล้มข้อที่สอง เพื่อความสวยงาม ข้อที่สาม เพื่อการรับน้ำหนัก ข้อไหนถูกคะนักเรียน ข้อที่ถูกก็คือ เพื่อป้องกันการลื่นล้มนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สามข้อนักเรียนได้คะแนนครบสามคะแนนหรือเปล่า ถ้าใครได้สามคะแนนนี่เก่งมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วเราก็มาเริ่มทำใบงานที่ครูมอบหมายให้เลยนะคะ ใบงานให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าคำตอบที่ถูกและเขียนเครื่องหมายถูก เครื่องหมายผิดหน้าคำที่กล่าวผิดนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อ นักเรียนอ่านทำความเข้าใจนะคะ แล้วเลือกเติมเครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นักเรียน สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ นักเรียนต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดร่างกายตัวเอง ทานอาหารสุกใหม่ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ถ้ามีความจำเป็นต้องออกนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เสมอนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูบุ๋มนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ